อย่างทันท่วงที หลังการผ่าตัดทรงใส่พระทัยติดตามอาการของสัตว์ทุกตัวที่ทรงรักษาให้เป็นไปตามแผนการรักษา โดยทรงมีพระปณิธานและทรงให้ความสำคัญกับการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยโดยเร็ว จึงโปรดให้ออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์และจัดโครงการฝึกอบรม
เมนูข้าวหมดกระติบ เนื้อย่าง
นี่เดี๋ยวจะฉีก
อืม
นุ่มๆ
ใส่ปากดูสิ เอ้ย แซ่บเมนูข้าวเบิดกระติบ
อืม
วันนี้เมนู วันนี้เมนูหมกงอบปลานิลนะครับปลานิลมาจาก แหล่งแม่น้ำเสียวจากสารคาม อ่ะพี่น้องเลย นี่ว่าหมกหมอเนี่ยนะ เครื่องก็ไม่มีอะไรเยอะ ใบแมงลักอย่าขาดนะครับต้นหอม ไข่ ออมกบใส่ผักกระแยง โอ้บรรยากาศ กบไปใส่เบ็ดมาว่านี่ ยอด โอ้ ผัดกบ กบหน้านี่ของแท้เลย <coughs> ไป
อ่ะกินแซ่โดนอยู่ ตักโลด เออ โทรศัพท์ก็เอาตรงกด
เบิดกระติบเนาะโบ กินข้าวเหนียวกับผัดเบิ่งบาดสิแซ่บบ่ เอ้าหาว่าคุณว่ากด กะเพราหมูสับครับนำเข้าจากอำนาจเจริญ หน่อไม้สด นะครับเด้อคือบ่ จวด มามา กินข้าวกับผัดปลากระป๋อง เผาปลากระป๋อง อืม ติดวะอ๋อ